ตากันเลยทีเดียวเชียว มาไหนแล้ววะ เฮ้ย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 เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กไปไหนว้ายเหี้ย ว้ายตัวเฮ้ย ว้าวว้าวจุดไฟไม่ได้จุดโอ้โห โอ้โหโอ้โหอ่าอ่าอ่าอย่าตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดอะแบทริกว้ายโดนเราจะจับเราได้ อะไรวะเนี่ย น้องหลอกอ่ะทุกคนเราโดนน้องหลอก มันเป็นแผนมันเป็นแผน มันเป็นแผนลากลงลงมา บ้าเอ้ย ทุกคนนะวิ่งวิ่งว้าวเกือบโดนว้าวโดนไหมโดนเปิดดิเปิด เปิดยังไงวะเออผลักไปเลย ไม่ต้องสนไม่ต้องสนว่าใครจะล้างเราไว้ไม่ต้องสนว่าข้างหน้าจะมีใครรออยู่ บอกเลยฮะวิ่งอย่างเดียวจะทัดขนาดนี้วิ่งอย่างนั้นแบบลูกหนี้โดนตามล่าฮะวิ่งขนาดนั้นเลย อุ้ยเดี๋ยวกระโดดมาเดี๋ยวตก ไปฮะไปฮะอืมอืม เว้ยตกใจ ตกใจ ตกใจ ปิ้วตกใจ ข้างบนมีอะไรไหมอ่ะ ไม่มีเนาะ ไปฮะ เดินกระดานไม้เดียวฮะไม่มีไม่มีฉลามอยู่ข้างล่างเนาะ อันนั้นมันโจรสลัด เฮ้ยมีทางแยกมีทางแยก มีทางแยกเฮ้ยแต่ผมอยากสนใจข้างบนอะ ทางนี้ไปไหนอะวะทางตัน ไม่น่า ไม่น่า ทางนู้นเนาะ แป๊บนึงขอขอระยะนิดนึง โอ้โหยาฮู ไปฮะ ไฟมันน้อยจังเนาะ มืดจังเลยไม่มีอะไรออกมานะฮะมืดจังเลยมืดจังเลยมืดจังเลย ดูข้างล่างนั่นสิมืดไปหมดเลยมีแค่เสียงเทียนไอ้ไม่ใช่แสงเทียนแสงไฟแช็กของเราสอง เราหนึ่ง เฮ้ยนั่นมันแสงสว่างจ้า ยิ่งกว่าสปอตไลท์เลเซอร์ อ่ะ ไปเฮ้ยเฮ้ยมันดึงมันมันเออดันขึ้น มันมันมันลดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไงวะเนี่ย วิ่งข้าม วิ่งข้ามกับทางเดิมวิ่งข้ามเลยแล้วกัน เออทันไหมทันไหม น้องน้องทันไหม เฮ้ยเดี๋ยวจะไปกระโดดใส่ทำไม ไม่ทันนะ แต่เรารู้ว่าข้างหน้ามันมี อ้าว เฮือคอหัก ไม่น่าไม่น่าตะกี้น่าจุดไฟก่อน โอเคฮะ อืมเหมือนฝันไปว่าเป็นซูเปอร์แมนหนึ่งวัน <laughs> กระโจนลงไป โอ้ย ปวดกระบาลคือน้องเดี๋ยวนะผมเหมือนจำได้ว่าน้องมัน โอ้มันสไลด์ได้เออสไลด์ได้เกมดีแล้ว เออเหมือนฝันเลยฮะทุกคนครับเหมือนผมฝันเหมือนอย่างที่ฝันไว้เด๊ะๆเลยแต่ที่ไม่เหมือนฝันคือทำไมผมรู้สึกเหมือนผมหมุนผิดด้าน ช่างมันละกันวิ่งละจ้าเฮ้ยจ้า จ้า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 เจ็บมือดิสไลด์ตัดขา มาไหนแล้วเนี่ย อะหน่อยแน่อยู่ไหนครับนี่ จุ๊บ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  หน่อยแน่เฮ้ยมีรูมีรูเราต้องทดสอบรูอุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ กลับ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  อืม ไหนดูสิเหมือนเห็นว่าข้างในมีอันนึงฮะ นี่นี่นี่มีอันนึง ว้ายน้องน้องวิ่งน้องวิ่งน้องวิ่งตุตาบานานะกินน้องเอ้ยอะไรวะเนี่ย ข้างในมีอะไรอีกอะผมเปิดได้ไหมไม่ได้เนาะ คือเขายัดน้องมาทำไม โอเคฮะเราต้องลงไปข้างล่างเนาะ เอาเอาชชชนอะไร น้องหายไปไหนแล้วอะ น้อง หืมอะไรอะ หืม เสียงงานไงเหรอเฮ้ย มีมีมีคนเล่นสปอตไลท์ฮะมีคนเล่นสปอตไลท์ เจ้าเจ้าน้องหัวแหลมแน่เลยวิ่งขึ้นไปเล่นสปอตไลท์เอ้ยนี่เชือกอะไรอ่ะ นี่นี่นี่ นี่นี่ปีนขึ้นมาผมเจอกับลาซันเซลแน่เลยนี่นี่นี่ หวัดดีลาพันเซลเอาลาพันเซลไม่อยู่อ่ะเยอะเหลือแต่ผ้า น้องลาพันเซลหายไปแล้วแสดงว่าเจ้าชายช่วยไปแล้วฮะ ว้าเรามาช้าไปเอาจุดจุดจุดเออจุดจุดนะ เฮ้ย เฮ้ยกำแพงกำแพงล่องหนฮะ เฮ้ย ทุกคนเห็นหน้าน้องไหมอ่ะ เฮ้ยหน้าหน้าหน้าน้อง ว้าววิ เงอะ สวัสดีจ้า ไป ตะกี้เหมือนผมจะพูดอะไรสักอย่างเนาะแต่ผมลืมไปละ อุ้ยอุ้ยหนูตัวเบ้อเร่อเลยหนูตัวเบ้อเร่อเลยน่ารักออกอ่ะปิดประตูให้เนาะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรนี่ อันนี้คืออะไรนี่ นี่ อ๋อคันโยกข้างหน้าเนาะ ขอสังเกตข้างบนหน่อยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาขวาง ไม่ได้มันขวางอยู่ ลากก่อนอืมอืมต้องแข็งแข็งแกร่งกันเล็กน้อยแข็งแกร่งกันสักเล็กน้อยนะฮะ ไม่งั้นลากไม่ไปอืมนี่ นะฮู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยมีติ๊กตอกติ๊กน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 องอันนิ่งนอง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 เร็ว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 เฮ้ยกูอันนี้อันนี้เริ่มหลอดว่ะอันนี้เริ่มหลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยสะดุดอะไรไม่รู้อ้าวเฮ้ยน้องสะดุด สะดุดอะไรไม่รู้มันมืดมันมืดอ้ามันมืดเฮ้ยไฟกลับมาอ๋อ อืม เฮ้ยรถไฟ จะไปโคราชตดดังป้าดังป้าดบุรีปิ้ว แจมเออเฮ้ย มันหลุด <laughs> มันหลุดรางทุกคนมันหลุดรางมันหลุดรางมันหลุดออกมาจากราง อ่ะวางกลับไปใหม่ ไม่ได้อ่ะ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  อ่ะวางให้ เออไป ไป ไปไปไปบอกให้ไปเจ้า อ้าวตรงนี้ช็อตใหม่ฮะ อ้าวคืออ้าว อ้าวมัวแต่เล่นมัวแต่เล่นชนชนยับยับเลยฮะ มัวแต่เล่นนะมัวแต่เล่นนะเราอะความผิดเจ้าลูกบอลเลย ความผิดแกเจ้าลูกบอล นี่แน่ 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 อ้า ขอน้องฝันดีสักอีกรอบหนึ่งฮะ เศร้าใจ อืมอืมเอ้ยบิดขี้เกียจ เหมือนฝันไปอีกแล้วฮะ ความทรงจำมันมันเลือนลางนิดๆเออภาพมัวๆนี่ฝันอีกรอบไปเนี่ย อ่ะปิดประตูอุ้ยเหมือนฝันเลยเหมือนฝันเลยเหมือนฝันเลย มามาเหมือนฝันเหมือนฝันฮะ อืมเงอะ เงอะ โอเคเฮ้ยโดดเกาะ ว้าวปีดซะ เอานะครับครั้งนี้จะไม่เหมือนฝันครั้งนี้จะไม่เหมือนฝันวิ่งหน้าตั้งแล้วสี่คูณร้อยอืมวิ่งแบบพี่ตูนฮะวิ่งแบบพี่ตูนอะไรขวางแล้วจะไม่สนไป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 สนนิดนึงอ่ะเอามา ไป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  ไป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 อย่าขวางดิ เอาไปไม่ได้เอาทิ้งไปเอา เอาไม่ได้อ่ะ ทำไมเขาเอาไปไม่ได้ เจ้าไม่ใช่ผู้ที่คู่ควรจะถือค้อนของทอ ไม่นะ ผมว่าผมก็เป็นคนดีนะ <laughs> อ่าโอเคฮะ รอบนี้ไม่ไม่เหมือนฝันดีกว่าเออเหมือนฝันแล้วแพ้ นี่รอบนี้ไม่เหมือนฝันฮะ อ่าอยู่ตรงไหนวะ เอ้ยได้ด้วย ย่ากระโดดออกมาไปฮะทุกคน รอด เอ้ยไป จุ๊บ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 เอออะไรไม่รู้โอ้โหหัวมงไปเต็มเต็มหัวโนเลยนี่ ไปฮะจุ๊บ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 เฮ้ยนี่คราวนี้รอดคราวนี้รอดปลอดภัย ยิบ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 ประตูเหมือนเปิดไว้เข้าไม่ได้ช่างมันแล้วกัน ต้องไปไหนอ่ะต้องไปไหนต้องไปไหนต้องไปไหน ของเล่นอุ้ยเขาไม่ให้เอาจากในนั้นนี่เองเอ้ยเอาไปด้วยเอาไปด้วย นกเน็กนกเน็กนกเน็กอ่ะนกเน็ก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 ตักตักตึกตือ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  เฮ้ยที่นี่ที่ ไอ้หยา นั่นหนี นั่นหนี เฮ้ยนั่นหนีนั่นหนี จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนั่นยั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 นเยอะเกือเกือฮะ คือน้องสลบเอ้ยน้องสะดุดไม่ใช่น้องสลบ เนะ ไม่ให้หรอกของเล่นเราไม่ให้ ทำไมทำไมทำไมมีปัญหาหรอ ของเล่นเราของเล่นเราเออ ไป go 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 ของเล่นเราไม่ให้ไม่แบ่งไม่แบ่งยื้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีน้องข้างบนมีน้องฮะ วางไว้ก่อน ก่อนจะไปหาน้องฮะขอจุด save กันสักนิดนึงนะฮะ อือหือ จี้เข้าไป พุบอ๋อเราขึ้นยังไงอ่ะ เราจะไปหาน้องอ่ะ คือเราต้องขึ้นไปฮะ หุย โดดดังเน่ง อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ นักเน็กนักเน็กนักเน็ก เฮ้ย อ่าจะไปหาน้องอ่ะจะไปหาน้อง เงียบไว้เงียบไว้ น้องวิ่ง มานี่มาพี่ไม่ พี่ไม่ทำร้ายหนูหรอกนะมานี่มา ทำอะไรครับอุ้ยอุ้ยจุด save จุด save checkpoint นะ checkpoint โอ้เศร้าเลย โอ้ข้างใน ข้างในคือใครครับแม่เหรอ อืมเศร้าเลยเนาะ มามามาพี่กอดนะพี่กอดนะไม่เศร้านะคะไม่เศร้า อืม ไม่เศร้านะไม่เศร้า หนูไม่เศร้าแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ปล่อยหนูเอ๊ะเดี๋ยวไม่เศร้าแล้วอ๋ออ๋อโทษโทษโทษ เนอะ พี่จะไปแล้วเหรออืมพี่จะไปแล้วทำไมทำไมเหงาเหรอไม่เหงาไม่เหงาหนูอยู่ได้อยู่ได้แน่นะอืมอยู่ได้เอ้ยน่ารักจริงๆได้รีบไปแล้วอ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะไปแล้วนะไปแล้วนะเออ bye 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 เออพี่ขึ้นไม่ได้วะ ฮัลโหลพี่ขึ้นไม่ได้วะเอออ๋อพี่ขึ้นได้แล้ว bye bye นะ อืม อุ้ยโอ้โหเข่าแทบสุด เข่าแทบสุดเจอแบบนี้เข้าไป เฮ้ยโอเคไปฮะทึบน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 ึบอ่ะนึบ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 โอเค ขวาซ้ายขวามาแต่ ขวาร้ายซ้ายดีฮะขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายก่อน อืมไปทางร้ายก่อนเออ เพราะว่าอะไรร้ายๆมันจะมีมักมีของดี ไปไหนเนี่ย วู้ ขวาร้ายจริงด้วยไม่ไปละ เงยเงยเงยดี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 มีอะไรอยู่แถวนี้ดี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  โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่รูปปั้น รูปปั้น รูปเป็นเลยพิว เรียบร้อยได้อะไรไม่รู้ฮะ อีเหมือนหนอนข้างล่างเลยอ่ะ แย่อยากแย่งอ่ะ ไปฮะ อะหน่อยหน่อยหน่อยอะหน่อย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  ตะเอ อุ้ยมีบริการปิดปัดปรู ปิดไฟ ไม่เห็นหรอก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  ไม่เห็นไม่ให้ด้วย ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกนี่นี่นี่มือยาวนะเรานี่นี่ลักขโมยบ่อยอะสิ เนี่ยเขาบอกแล้วลักขโมยบ่อยมือยาวมือยาว เฮ้ย ผู้ใหญ่พูดไม่เชื่อ เป็นไงล่ะ เกาเกาตูด น้องเกาตูด ไป ไปไปไปเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้ อย่าตดนะไม่เอานะ ไปไปฮะ มาทำอะไรตรงนี้ อ่าเรามาทำอะไรตรงนี้ คือผมมาทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำไมตรงนี้วะเดี๋ยวเดี๋ยวอืมปีนไม่ได้ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้ อ๋อนี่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 กล่องกล่องกล่อง คุบแน่แน่นั่นแน่นั่นนั่นแน่หลบสายตาของคนคนนี้เขาไม่ได้จริงๆ ไปไปไป อืมนี่ พี่เรียนมาเยอะไอ้หนูไปครับ อืมทางเริ่มมืดขอไฟนิดนึงนะฮะ แต่เอ๋มีใครทำอะไรตกไปไหม ตอกแตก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  อยู่เงียบๆสิคนเล่น <laughs> ไอ้นี่นี่ไม่มีเสียงแล้วยังจะพากเสียงอีกน้องกลัว อืมน้อง หนูวิ่งหนูวิ่งอืม อืมลง step เดียวไม่ได้ฮะต้องลงให้ครบทุกขั้นเออเขาอุตส่าห์ทำมา หิว หิวเหลือเกิน แผ่นไม้นี่แทะได้ไหม หิวหิวเอาเนื้อมาให้ฉันที เนื้อ ขนม เออกะเพราหมูกรอบ ข้าวต้มผัดเผ็ด ยำปลาร้าเออเออไม่ไม่ไม่เอายำปลาร้าเออ ท้องไส้ไม่ดีอ๋อ ข้างในคนข้างในเออเป็ดปักกิ่งหมูผัดไฟแดงเออผัดบุ้งไฟแดงเออหมูผัดไฟแดงคืออะไรวะอ่า โอ้ขอบคุณขอบคุณเออหยิบหยิบหยิบ แล้วทำไมทีนี้มันหยิบไม่ได้หยิบหยิบหยิบเออหยิบ ขอบคุณ รสชาติดี ขอน้ำพริกแม่ประตองอีกสักนิดหนึ่งก็จะดีมากเลย ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะนี่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่สุด คุณทำให้ชีวิตฉันยังมีชีวิตอยู่ได้ ขอบคุณจริงๆนะ และสักวัน เมื่อคุณหลุดออกมาจากกรงนี้ฉันจะพาคุณไปเลี้ยงนะ อืมสัญญาเลย ไม่คุณพ้นโทษอะนะ เขาน่าจะทำอะไรผิดร้ายแรงฮะก็เลยโดนจำคุก เอ่อต้องอ๋อนี่เข้าได้ เข้าได้เข้าได้แต่ออกไม่ได้ อะไรเนี่ย นอกแนกนอกแนกอะนอกแนกนอกแนกเฮ้ยห้องอาบน้ำไม่ได้อาบมาหลายวันไหนขออาบหน่อยให้สดชื่น เออสดชื่นสดชื่นอู้สุดยอดเลยฮะทุกคนไฟไฟโดนน้ำไฟโดนน้ำไม่ดับนี่นี่นี่เออล้มเอาไฟจุ่มน้ำเออมันไม่ดับจริงๆเออนี่มันไฟรุ่นที่สิบนี่หว่า <laughs> นี่ศูนย์ ลูกกระสุนพิเศษนะลูกกระสุนวงกะเล่เจอน้ำไม่ดับนี่จุ่มน้ำไม่ดับนี่ไม่ดับจริงๆ <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย ไปฮะไปฮะอาบน้ำเสร็จแล้วก็ได้เวลาออกไปเช็ดตัวที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฮัลโหล อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนี้มีไฟช็อต แสดงว่าเข้าไม่ได้ ผลักได้ไหมอะเอาลงไปเอาลงไปเอาลงไป เอาลงไป เอาลงไป อยากให้มันลงไปมันผลักไม่ลง ทุกคนมันผลักไม่ลงจริงๆอ่ะเฮ้ยมันได้ได้ได้อยู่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 ลงไปลงไปลงลงไป ยา อันนี้ล่ะ ลงไป อันนี้คืออะไรนี่ อือฮึ อืมช่างมันแล้วกัน นั้นนายก็ล่วงลงไป ว้าย ล่วงจริงฮะไอเราเนี่ยล่วงจริงๆเหมือนฝันไปเหมือนฝันว่าล่วง ล่วงจากหุบเหว ไม่ใช่ล่วงจากหุบเหว เหมือนรู้สึกว่าผ่านเส้นทางนี้ไปแล้วนะ อี คิดไปเองคิดไปเองทะเลาะกับความรู้สึกในใจ เฮ้ย เฮ้ยที่นี่มันคุ้นๆน่ะเฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าไม่ฉันไม่คิดไปเองหรอกนะแต่มันคุ้นๆจริงๆนะ แต่ทีนี้จะไปยังไงเดี๋ยวเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมปมันเลาะได้ทุกคนแมปมันเลาะได้เฮ้ยไปเลยฮะแมปมันเลาะได้ อ๋อตรงนี้ อ๋อนี่นี่นี่ตรงไหนมีรั้วหนูปีนยับยับค่ะ วุ้ยวุ้ยวุ้ยอย่าหล่นใส่หัวนะอะไรนะอะไรอะ อย่าหล่นใส่หัวพอครับอย่าหล่นใส่หัวพอ อุ๊ยอุ๊ยจุด save จุด save จุด save อืม จุด save ต้อง save กันสักหน่อยจี้เข้าไปฮะจี้ เรียบร้อยได้จุด save ฮะ เฮ้ย ปิ้วย่าไปไหนอะ ทุกคนนะไปไหนฮะ อันนี้หรอ ว้าเหอะ บักหำ เตอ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 เฮ้ยตู้เปิดได้เปล่าไม่ได้ เนี่ยมันต้องมาทางนี้ฮะอุ้ยเกือบร่วง แล้วไปไหนต่อ ฮัลโหล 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 หรือว่า หรือว่าหรือว่า นั่นไงว่าแล้ว นอกแนกนอกแนกนอกแนกเหมือนกิ้งก่าคาเมล่ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> ขออภัยแต่น้องเหมือนกิ้งก่าจริงๆ ไปให้สุดขอบฟ้า แล้วฉันจะไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ จะไปให้สุด สุดแค่เนี้ยจริงดิเอื้อมไม่ไปละ ว้ายอุ้ยเกือบล่วง ย้ายดิ่งพัสสุธา เยอะโอเคขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวโดดไม่ไป พร้อมนะฮะ ปิ้วเนี่ยเก่งเหมือนเรียนมา นี่คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ปีนได้ไม่เป็นไรเรามีกระไดนี่ ดอกเด็กดอกเด็ก ฮะ เงี้ย เฮ้ย กระไดหลอกลวง อือกระไดหลอกลวงอย่าไปขึ้นมันนะฮะ มีใครยื่นกระไดให้เราเวลาแบบ ไฟไหม้บ้านอ่ะอย่าอย่าไปเอาเนาะเออกระไดหลอกลวงฮะบ้าเหรอก็ตายหากันพอดี ยืดดึงไปทางซ้ายไม่ไปอ่ะดึงไปทางขวาอืมไม่มีการตอบสนองอ่ะดึงถอยหลังบ้าเหรอมันดึงได้แค่ซ้ายขวา อะไรเนี่ยกันโยกดึงซะ อ่ะฉันหน่อยแน่ไม่บอกตั้งแต่แรกว่าดึงได้ แล้วทีนี้ยังไงมันต้องมารวมกับอันนี้มานี่ไงดึงได้แล้ว ปึ้ง สัปดาห์ทุกตึกบ้าเหรอไปทางนู้นดิ ไปฮะ หุยรอฉันด้วยเจ้าบ้า ไม่รอกันเลย โยกมา โอเคอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งเออ เฮ้ยยานี่ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ โอ้โห ต้องปีนขึ้นไปฮะ ปีนขึ้นไปหน่อยปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปอีกปีนขึ้นไปอีกปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนไปนู่นเห็นแสงละเห็นแสงที่พี่ตูนบอกละกระโดดเก็บมันมาไม่ถึงอ๋อแย่ไปฮะ เอ้า หัวหม่งกำแพงโอเคไปฮะบ๊ายบาย